สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink angel code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตรวจดวงชะตากันนะสำหรับคนที่จะดูนะคะโดยการอิงจากในเรื่องของวันเกิดนะคะก็คืออิงจากราศีนั่นเองก็คือจะเป็นช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า มกรานะคะถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะส่วนคนที่อยากจะดูอ้างอิงโดยการผูกลัคนามาแล้วก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องย้ำกันก่อนว่าไม่ได้เป็นการทำนายแบบเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะให้ดูเอาไว้เป็นแนวทางค่ะเอาไว้เตือนสติตัวเองนะคะสุดท้ายแล้วนะสิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดเลยนั่นก็คือการกระทำของเรานั่นเองนะคะส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะง่ายๆกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะอ่ะมาเดี๋ยวสับไพ่กันอีกสักนิดหนึ่งเรามาเลือกไพ่กันเลยนะสิบสองใบสิบสองภพเรือนสิบสองเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และสิบสองโอเคมาเรียบร้อย ดูกันสิชาวราศีมังกรมาดูตำแหน่งแรกเลย ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายนะคือตำแหน่งวินาศค่ะเรามาดูกันนะคะตั้งแต่ใบแรกเลยนั่นก็คือในเรื่องของตัวตนนั่นเองนะคะชาวราศีมังกรดีใจด้วยนะในเดือนนี้ในที่สุดนะคุณก็เริ่มกลับหันมาดูแลตัวเองแล้วก็รักตัวเองมากขึ้นนะคะความรู้สึกนึกคิดนะชาวราศีมังกรเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเป็นกลุ่มคนธาตุดินนะคะเวลาจะทำอะไรเนี่ยจะมีในเรื่องของการคิดการวางแผนการไต่ตรองที่ดีอยู่แล้วแต่ในระหว่างเดียวกันคุณจะเป็นคนที่คุ้นชินนะคะหรือว่าเสพติดกับอะไรเดิมๆไม่ค่อยอยากจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองเท่าไหร่นักแต่ว่านะคะในเดือนนี้ค่ะความรู้สึกของคุณเนี่ยมันขึ้นมานะมันหมายถึงว่าในเรื่องของการที่ตัวคุณเองเนี่ยหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นรักตัวเองมากขึ้นคำว่ารักตัวเองเนี่ยมันจะไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการที่แบบเราจะดูแลสุขภาพนะคะหรือว่าดูแลตัวเองนะคะตามร่างกายนะตามภายนอกเท่านั้นแต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณกำลังเซตอัพความรู้สึกตัวเองนะคะเหมือนคุณนะคะเริ่มหันมารักตัวเองชื่นชมตัวเองอย่างแท้จริง คนบางคนนะหลายๆคนเลยมีในเรื่องของแบบความสามารถต่างๆมากมายนะแต่ว่าบางครั้งค่ะเราอาจจะต้องแบบต้องการที่จะได้รับในเรื่องของคำชื่นชมหรือว่าในเรื่องของการที่คนอื่นจะบอกว่าเฮ้ยเราเก่งเราดีแต่ตอนนี้ไม่นะสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยมันเหมือนกับตัวคุณเองตอบตัวคุณเองได้ว่าตัวคุณเองเนี่ยมีคุณค่าขนาดไหนทีนี้พอความรักเนี่ยที่มันเกิดขึ้นจากตัวเองนะมีทั้งความรักความเคารพตัวเองมากขึ้นเนี่ยมันก็รวมไปถึงคนรอบข้างคำว่าคนรอบข้างหมายถึงอะไรคุณใส่ใจนะคุณสามารถที่จะเหมือนกับแบ่งปันในเรื่องของความรู้สึกดีๆตรงนี้ให้กับคนอื่นนะคะมันเลยกลายเป็นว่านะในเรื่องของตำแหน่งนะในเรื่องของแวดล้อมเกี่ยวกับเพื่อนพ้องนะสหัชชะในเรื่องของการสื่อสารต่างๆนั่นเองคุณเลยกลายเป็นที่ปรึกษาที่ดีแล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่น่ารักนะคะนี่นะตำแหน่งเพื่อนเป็นยังไงคะ ขึ้นมานะคะค่อนข้างที่จะดีค่ะคุณอาจจะมีในเรื่องของเพื่อนที่เป็นแบบสายปาร์ตี้นะชิลๆสบายๆนะคะหรือว่าอาจจะมีเพื่อนที่เป็นแบบ part การทำงานการพูดคุยกันในเรื่องของการใช้ชีวิตการวางแผนเป้าหมายต่างๆส่งผลดีทั้งนั้นเลยค่ะนะคะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยดึงดูดอะไรแบบนี้มันเลยทำให้มีแต่คนดีๆเข้ามานะคะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยจะเปิดรับในเรื่องของการคบหาคนมากขึ้นที่ผ่านมานะคุณอาจจะคบหาแต่คนกลุ่มเดิมแบบเดิมแต่ณตอนนี้มันเหมือนกับคุณนะคะเริ่มมองหาในในความสุขนะของแต่ละกลุ่มแต่ละแบบนะก็คือเพื่อนนะคะที่มีไลฟ์สไตล์แตกต่างกันไปคุณก็เปิดรับมาหมดเลยแต่คุณไม่ได้เสียความเป็นตัวเองค่ะคุณสามารถปรับตัวเองได้ดีให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆนะคะส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางนะคะในเดือนนี้นะคะการเดินทางเนี่ยส่วนใหญ่อะคุณจะเดินทางใกล้ๆมากกว่านะอาจจะมีธุระมีอะไรที่ต้องทำนะมีการที่แบบไปเที่ยวห้างไปเดินซื้อของหรือว่าการไปทำธุระนะคะต่างๆมากมายเพิ่มมากขึ้นนะรวมถึงในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการกินด้วยเพราะไพ่ขึ้นมาว่าคุณน่ะนะคะในเดือนนี้นะจะต้องเสพติดในเรื่องของการกินแน่นอนเพราะขึ้นมาว่าทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะนึกถึงการกินเป็นหลักค่ะนะคะบางคนอาจจะมีความสุขกับการนอนดูซีรีส์แต่สำหรับชาวราศีมังกรนะคุณจะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่มันเติมเต็มคุณได้ก็คือในเรื่องของการที่คุณได้ทานอาหารอร่อยพอทานอาหารอร่อยปุ๊บเป็นยังไงคะอารมณ์ดีนะจิตใจเบิกบาน ระวังนะคะพอมาโยกถึงในเรื่องของสุขภาพมันก็ต้องระวังอยู่แล้วนะสุขภาพก็คือในเรื่องของน้ำหนักตัวเนี่ยมันขึ้นมาอยู่แล้วอันดับแรกเลยนะคะแต่ว่านะสิ่งที่ต้องแบบเสริมนิดนึงแล้วกันก็คือในเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนนะคุณอาจจะนอนหลับไม่เต็มอิ่มหรือว่านอนน้อยเกินไปทำให้มีในเรื่องของปัญหาสุขภาพหรือเป็นในเรื่องของการทานอาหารที่เกินเวลาด้วยบางคนดึกๆแล้วแบบใจมันอยากอะเนาะนะคะเป็นยังไงคะจัดไปเลยไม่เป็นไรให้รางวัลตัวเองแต่เผลอให้รางวัลตัวเองมากไปหน่อยสุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าน้ำหนักขึ้นแล้วทำให้ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกอึดอัดตัวเองนะคะเบรกตัวเองนิดนึง <laughs> ในเรื่องของการกินนะคะอ่ะเดี๋ยวขยายในเรื่องของสุขภาพขอโทษค่ะในเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างดีกว่านะอุบัติเหตุให้ระมัดระวังค่ะนะคะในเรื่องของการที่อาจจะมีในเรื่องของของของซ่อมแซม ภายในบ้านนะคะบางคนอาจจะแบบมีในเรื่องของน้ำรั่วน้ำซึมนะคะเล็กๆน้อยๆหรือว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนหลอดไฟแบบนี้เกิดขึ้นนะคะแต่มันเป็นในเรื่องของแบบการแก้ไขที่คุณควบคุมได้คุณ control ได้อยู่แล้วนะคะส่วนอุบัติเหตุอื่นๆในเรื่องของการเดินทางเนี่ยไม่มีนะคะถ้าเกิดมันจะเกิดจริงๆนะในเรื่องของอุบัติเหตุตามท้องถนนเนี่ยมันจะเป็นการเดินทางในที่ที่คุณคุ้นชินในที่ใกล้ๆมากกว่าแต่ว่าที่ไกลๆเนี่ยมันไม่มีนะคะทีนี้ในเดือนนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางไกลไหมไหนดูซิมันมีแต่ว่ามีน้อยอ่ะมันจะเป็นการเดินทางไกลนะในลักษณะของการที่มีแบบแผนนะคะมันเหมือนกับเป้าหมายของคุณแบบเออคุณบอกไปแล้วแหละว่าคุณจะไปตรงนี้ตรงนี้เออแต่มันขึ้นมานะ อาจจะเป็นการเดินทางไปที่ไม่ได้เป็นลักษณะของการที่แบบจะไปเที่ยวล้วนๆอ่ะเหมือนไปอย่างมีเป้าหมายนะเช่นบางคนอาจจะแบบไปทำงานด้วยไปไหว้พระด้วยหรือบางคนนะมีความคิดการตั้งใจเอาไว้ว่าฉันอยากจะไปไหว้สักทีหนึ่งนะสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ต่างๆนะคุณก็มีเกณฑ์การเดินทางไปเพราะว่าตำแหน่งเพื่อนของคุณเนี่ยมันโดดเด่นมันเลยกลายเป็นว่าเวลาตอนที่ไปก็แล้วแต่มันจะไม่ได้เป็นการไปคนเดียวแต่จะเป็นลักษณะของการไปที่เป็นหมู่คณะเป็นการจัดเตรียมเป็นการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้านั่นเองค่ะ และนะคะโดดเด่นนะดีขนาดนี้แล้วโอ้ยมันจะดีซ้ำดีซ้อนดีอีกไม่ได้นะคะแต่มันก็ดีจริงๆอ่ะอะตำแหน่งกัมมะนะคะงานมาดีอีกแล้วค่ะนะคะขึ้นมานะคะตำแหน่งงานเนี่ยนะคะงานลงตัวนะคะงานเนี่ยราบรื่นแล้วก็เป็นไปอย่างที่คุณคิดคุณวางแผนนะคะบางคนอาจจะมีการคาดหวังการทำงานโดยการที่แบบอิงจากยอดขายหรือการทำงานที่เหมือนกับสามารถที่จะประสานงานร่วมงานกับคนอื่นได้ขึ้นมาค่ะดีมากๆเลยนะคะถึงแม้บางอย่างสิ่งที่คุณทำเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลในทันทีทันใดแต่ขึ้นมาว่าสถานการณ์การทำงานในเดือนนี้ของคุณเนี่ยคุณสามารถควบคุมได้อย่างที่ใจต้องการมีปัญหาก็เล็กน้อยมากนะคะเป็นปัญหาที่คุณคาดเดาคาดการเอาไว้ว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะในเดือนนี้ก็คือคุณอาจจะไม่ได้มองในเรื่องของแบบภาพไกลนะคะอย่างเช่นในเรื่องของยอดขายเป้าเป้าต่างๆแต่คุณจะมองว่าในตัว product ตัวสินค้าหรือสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันมีข้อบกพร่องอะไรแล้วคุณก็พัฒนานะคะโอ้โหเป็นนักพัฒนาเลยนะคะในเดือนนี้ คุณเหมือนกับคุณมานั่งวิเคราะห์ตัวเองว่า แบบไหนดีแบบไหนใช่แล้วอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงแต่คุณไม่ได้มองแบบการเปลี่ยนแปลงที่แบบเป็นใหญ่ๆนะแต่คุณมองในเรื่องของแบบจุดเริ่มต้นนะคะนั่นก็คือในเรื่องของแบบดีเทลนะคะในเรื่องของการที่แบบมีในเรื่องของเงื่อนไขอะไรต่างๆที่ทำให้มันมีปัญหากับ ตัวงานที่คุณทำอยู่หรือว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นั่นเองค่ะนะคะโอเคคราวนี้นะเราจะมาพูดถึงเรื่องการเงินกันแล้วนะ <laughs> ไพ่การเงินคือใบนี้นะคะมาดูกันค่ะตำแหน่งกระดุมพระนะคะในเรื่องของการเงินค่ะขึ้นมานะคะถึงแม้นะคะตัวคุณเองเนี่ยจะมีในเรื่องของรายจ่ายที่ค่อนข้างยิบย่อยมันจะมีรายจ่ายงอกเข้ามาตลอดเวลาแหละแต่คุณเก่งค่ะคุณหมุนเงินเก่งอันนี้ความสามารถของคุณเลยทุลักทุเลนะก็ผ่านไปได้นะบางคนคิดว่าโอ๊ยฉันเงินเดือนเหลือเท่านี้แล้วเนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยนะคะหรือบางคนทำธุรกิจแล้วแบบโอ้โหมันมันจะยังไงดีอะมันจะรอดไหมสุดท้ายมันรอดค่ะ ชีวิตคุณพลิกผันนะเปลี่ยนแปลงได้ยิ่งกว่าแมวเก้าชีวิตนะขึ้นมามันเกิดจากความสามารถของคุณมันเกิดจากการที่ตัวคุณเองเนี่ยพอรู้สัญญาณปุ๊บว่ามันจะมีปัญหาตรงนี้คุณจะวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าเลยว่าอ่ะถ้าเกิดฉันต้องจ่ายตรงนี้อย่างเช่นบางคนดูแลครอบครัวนะจะต้องมีในเรื่องของค่าการศึกษานะคะค่าค่าเรียนลูกค่าเทอมลูกหรืออย่างอื่นเงี้ยคุณจะมองไว้แล้วว่าแล้วจะหาเงินจากตรงไหนมันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ยหมุนเงินได้นะอาจจะเหนื่อยนิดหน่อยแต่ชีวิตมันต้องสู้อยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่สู้มันก็ไม่ใช่ชีวิตสิใช่ไหมไม่มีใครเกิดมาแล้วสำเร็จโดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยทุกคนก็ต้องทำทั้งนั้นแหละค่ะแต่เพียงแต่ว่าจะทำในเรื่องของรูปแบบไหนในมุมมองไหนหรือว่าเป็นลักษณะแบบไหนเท่านั้นเองนะคะ และนะคะในเรื่องของตำแหน่งพันธุค่ะนะคะตำแหน่งพันธุเกี่ยวกับในเรื่องของญาติพี่น้องค่ะ ญาติพี่น้องยังไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวกับคุณเท่าไหร่นะคะอาจจะมีการติดต่อการสื่อสารบ้างแต่ว่าจะไม่ได้วุ่นวายจะไม่ได้แบบมาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจหรือว่าสร้างปัญหาให้นะคะคุณต่างหากที่จะไปเหมือนกับเป็นการแก้ปัญหาให้คนอื่นนะคะบางทีญาติพี่น้องมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้เขาแบบเอ๊ะจะแก้ยังไงอะไรยังไงพอคุยกับคุณปุ๊บแบบเนี้ยหรือเขามาเขามาพูดคุยให้คุณฟังหรือคุณมารู้บ้างอย่างเงี้ยคุณก็พยายามที่จะแบบแนะนำเขาว่าอ้าวลองทำแบบนี้ไหมลองเปลี่ยนแปลงเป็นแบบนี้ไหมกลายเป็นว่าคุณเนี่ยรักแล้วก็ชอบมากเกี่ยวกับในเรื่องของการแก้ปัญหาให้คนอื่นนะคะแก้ปัญหาให้คนครอบครัวคนใกล้ตัวเพื่อนบริวารอะไรต่างๆคุณจัดการจัดสรรได้หมดเลยแต่ทุกครั้งค่ะที่คุณให้เนี่ยคุณจะรู้สึกแฮปปี้แล้วคุณจะมีความสุขมากมันเหมือนกับใจฟูมันอิ่มว่าแบบเฮ้ยเราทำให้แบบเขามีพลังนะเราทำให้เขาหาทางออกได้นะนะคะส่วนในเรื่องของที่อยู่อาศัยค่ะดีมากๆเลยนะคะที่อยู่อาศัยนะเจ้าที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆส่งเสริมหนุนนำคุณอยู่แล้วค่ะเหมือนเสกเหมือนสั่งได้เลยนะคะขอแค่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับนิดนึงบางคนอาจจะเหมือนกับชินกับในเรื่องของพื้นที่ที่แบบเป็นมืดๆแคบๆนะคะเน้นไปในเรื่องของสีสว่างโทนสว่างนะคะเปิดไฟมากขึ้นค่ะเปิดม่านมากขึ้นรับพลังนะคะดีๆมากขึ้นจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมีในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะคะส่งเสริมคุณอะพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดแบบมันโล่งมันโปร่งสบายอารมณ์คุณก็ดีแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่มันราบรื่นมากขึ้นนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งปุตตะค่ะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังสิ่งที่รอคอยและสิ่งที่ตั้งใจ มันมาแล้วว่า อืม ไม่รู้ว่ามองอะไรอยู่นะคะโทรศัพท์มือถือบ้านรถเอ้ากลายเป็นว่ามีเกณฑ์ที่จะได้นะไพ่ขึ้นมาเดอะสตาร์สวยใสขนาดนี้นะบางคนแบบเอ๊ะกระแสรถไฟฟ้ามายังไงดีนะเราจะเอาไหมนะลังเลอยู่นะคะสุดท้ายเป็นยังไงคะ มีโอกาสได้ แต่ว่าได้ครั้งนี้มันคุ้มค่าค่ะ ถึงแม้คุณอาจจะมองว่าเป็นเงินก้อนที่คุณเสียไป บางคนอาจจะมีความคาดหวังว่าอยากจะได้บ้านมานานไหนลองซิว่ามันจะได้ไหม มันมีเกณฑ์ได้สูงนะคะ ถ้าเกิดนะคุณจะเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของการที่แบบจะไปดูบ้านดูรถนะ หรือว่าเป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่อะไรก็แล้วแต่ที่ค่อนข้างที่จะสูงเนี่ย คุณเริ่มไปได้เลยนะ ตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะคะ ลองดูแล้วกัน แล้วก็มันขึ้นมาว่าทุกอย่างมันจะลงตัว รวมถึงในเรื่องของการศึกษาการทำอะไรใหม่ๆ บางคนนะคะ มีงานประจำอยู่แล้วอยากจะหาในเรื่องของความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ มันก็ขึ้นมาแต่ว่า เดอะสตาร์ ปิ๊งก็มองว่ามันได้หลายหลายมุมหลายแบบ แต่มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับคุณสนใจมานาน หรือว่าคุณนะคะมีความสนใจแล้วคุณเห็นว่าคนใกล้ตัวของคุณทำสำเร็จแล้วคุณอยากทำบ้าง ให้คุณลุยคุณทำได้เลยนะคะ สามารถทำได้ดีนะคะ ส่วนต่อมานะคะก็คือเป็นตำแหน่งอุปสรรคละ ขอโทษค่ะไม่ใช่อุปสรรคอลิโอ๊ยตายละนะคะไม่ไหวละโอเคนะตำแหน่งอลินะขึ้นมามันก็จะพูดว่าอลิอลิมันก็ต้องระมัดระวังมันขึ้นมาเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเกี่ยวกับเด็กอ่ะพูดง่ายๆเลยนะให้ระวังนะคะอลิของคุณก็คือสัตว์เนี่ยแหละนะคะแมลงสัตว์กัดต่อยเดินอยู่ดีมีหมากัดคุณนะคะหรือบางคนเลี้ยงน้องหมาเลี้ยงน้องแมวอยู่อาจจะเป็นช่วงที่น้องหมาน้องแมวอาจจะทำร้ายคุณบ้างนะคะแต่พอพูดถึงในเรื่องของตัวบุคคลนะคะให้ระวังนะคะคนที่อายุน้อยกว่าที่จะมาแซงทำดีกับคุณแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะมาหวังผลประโยชน์จากคุณนะคะคือพูดง่ายๆว่ามาดีตอนแรกๆนี่แหละพอหลังๆเป็นยังไงคะออกลายค่ะนะคะแล้วทีนี้อลิเนี่ยมันเป็นการปะทะมันไม่ได้สู้กันลับหลังนะเขาอาจจะแบบเอ้ยพอถึงเวลาที่เขาได้รู้จักคุณแล้วเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ดีมันเหมือนกับเขาโต้แย้งโต้เถียงกับคุณได้เลยนะคะเป็นแบบนั้นนะสู้กันตรงๆแต่คุณทำยังไงคะคุณนิ่งสงบมาสยบความเคลื่อนไหวเลยไม่ต้องไปสนใจค่ะนะคะคนเรานะคะเราทำอะไรเรารู้นะคะอยู่แก่ใจอยู่แล้วถ้าเกิดคุณทำดีมันก็ต้องได้ดีอยู่แล้วนะคะบางคนอาจจะแบบแย้งว่าเอ๊ะบางคนก็ทำทำดีแล้วไม่ได้ดีนะคะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าความดีมันต้องใช้อาศัยระยะเวลาไม่มีใครบอกเราว่าวันสองวันแล้วจะสำเร็จเนี่ยถูกไหมมันไม่มีสูตรสำเร็จพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บอกเรานี่คะว่าสวดมนต์นะภายในกี่วันแล้วมันจะสำเร็จผลนะมีแต่เรานี่แหละที่เป็นในเรื่องของการที่เราเสพสื่อแล้วเราเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นเองนะคะก็ไต่ตองคิดวางแผนดีๆแล้วกัน และตำแหน่งในเรื่องของความรักนะคะตำแหน่งปัตตานีค่ะนะคะความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะดีค่ะนะคะในเดือนนี้จะเป็นเดือนนึงที่คุณได้ใช้เวลาแล้วก็มีในเรื่องของกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะคะต่างคนต่างสนุกสนานแต่มันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบไปปาร์ตี้ไปชิลๆนะบางคนอาจจะแบบไม่เคยได้แบบไปเที่ยวกลางคืนด้วยกันนานละอ่ะไปสักหน่อยแล้วกันไปนอนค้างไปเที่ยวต่างจังหวัดอ่ะก็มีการให้ให้รางวัลตัวเองตรงนี้มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยดีมากขึ้นนะคู่ของคุณก็รู้สึก happy นะคะที่ผ่านมามันแบบบางทีคู่ของคุณหรือว่าตัวคุณเองอาจจะเยอะมากแบบเยอะแยะเยอะสิ่งมากเกินไปอ่ะเป็นจอมวางแผนน่ะนะคะกลุ่มธาตุดินน่ะมังกรน่ะควบคุมวางแผนแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าคุณแบบรีแลกซ์มากขึ้นรู้จักชิลๆสบายๆนะกับคู่ของคุณมากขึ้นมันเลยทำให้สถานการณ์ความรักเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็สดใสมากค่ะ ส่วนคนโสดนะคะเรามาดูกันนะคะคนโสดจะเป็นแบบไหนจ๊ะ คนโสดโหมันมีเกณฑ์คนเข้ามาแต่มันจะช้ำใจอะสินะคะขึ้นมานะคะให้ระวังในเรื่องของการที่แบบจะเป็นรักสามเศร้าเราสามคนความสัมพันธ์ที่ทับซ้อนนะคะใครเข้ามาช่วงนี้นะคะต้องระวังเขาอาจจะไม่ได้คุยกับเราคนเดียวเขาอาจจะมีในเรื่องของแบบการติดต่อนะการคุยกับคนอื่นด้วยแล้วพอคุณรู้เป็นยังไงคะเศร้าทุกข์เสียใจนะคะเพราะว่าเราเป็นคนรักใครรักจริงไงนะคะหรือใครที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์นี้บอกได้เลยว่าการที่คุณจะออกมาจากสถานการณ์นี้ค่อนข้างที่จะยากนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าคุณให้ใจไปแล้วอะนะคะพอแบบจะออกจะตัดเขาเลยเป็นยังไงคะมันเหมือนหัวใจสลายนะคะฉะนั้นอย่าเสี่ยงนะคะบางคนแบบเอ๊ะเขามีแฟนแล้วแต่เขาเข้าหาเราไม่เป็นไรเราคุยเล่นๆไม่มีคำว่าเล่นนะสำหรับชาวราศีมังกรนะพอถึงเวลาตอนที่คุณรักจริงหรือคุณรู้สึกดีจริงๆเนี่ยคุณเบรกตัวเองไม่ได้นะมันเหมือนกับเหยียบแบบประมาณว่าขับรถก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบทะลุไปเลยไม่สนใจอะไรแล้วนะคะโอเคต่อมาในเรื่องของสุขภาพปิ๊งบอกไปแล้วนะก็คือในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็ในเรื่องของการพักผ่อนนะคะการทานอาหารให้ตรงเวลานะคะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งสุภะนะคะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวขยายไพ่เพิ่มเติมดีกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะขึ้นมานะในเดือนนี้คุณอาจจะมีความเกี่ยวข้องนะผูกพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะก็หนีไม่พ้นอะพญานาคแน่นอนนะใครที่เป็นสายพญานาคอยู่แล้วนะกราบไหว้ทำปฏิบัติดีอยู่แล้วนะคะส่วนการทำบุญเสริมนะคะมาดูกันนะคะการทำบุญเสริมเพิ่มเติมให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการถวายน้ำนะคะอ่าบางทีเราไป ทำนะสังฆทานนะไปทำบุญต่างๆอย่างเงี้ยก็ให้เป็นในเรื่องของการถวายน้ำหรือบางคนอาจจะมีความคิดในเรื่องของการแบบทำโรงทานต่างๆก็เป็นในเรื่องของการทำน้ำแจกละกันนะเกี่ยวข้องกับของเหลวนะถามว่าปล่อยปลาได้ไหมปล่อยปลาก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเอาแบบตรงๆเป๊ะๆเลยที่ปิ๊งอยากจะแนะนำก็คือในเรื่องของการถวายน้ำถวายนมถวายอะไรก็ได้ที่เป็นที่เป็นในเรื่องของของเหลวเท่านั้นเองนะหรือบางคนอาจจะแบบโอ้โหทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวก็ได้ก็เป็นน้ำเหมือนกันนะไม่ติดไม่ขัดนะคะโอเคส่วนตำแหน่งนะสุดท้ายที่เราจะมาคุยกันนะไม่ใช่สุดท้ายท้ายสุดสิเดี๋ยวไปวินาศนิดนึงแล้วกันเอาวินาศก็เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอีกแล้วอะ ให้ระวังแล้วกันนะคะหมากัดแน่นอนแมลงสัตว์กัดต่อยนะส่งผลเสียแน่นอนนะส่วนตำแหน่งลาภะค่ะเกี่ยวกับโชคลาภดีมากเลยนะบริวารหนุนนำนะใครที่มีลูกมีหลานมีครอบครัวนะคะบอกได้เลยว่า เด็กนะคะตำแหน่งเด็กนี่แหละจะนำโชคนำชัยมาให้กับเรานะเพราะขึ้นมาว่าลูกหลานนะจะนำเงินมาให้บางทีนะเราอาจจะให้เขาหยิบเลือกสักใบสองใบนะคะหรือบอกมาสักเลขสองเลขอ่ะพูดได้เลยเป็นสื่อนำโชคที่ดีที่สุดนะคะส่วนนะคะในเรื่องของตัวเลขนะคะที่ปิ๊งจะให้ไว้มาดูกัน เลขนำโชคนะคะ จะหยิบให้ทั้งหมดสี่ใบมาดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะมาดูซิจะได้เลขอะไร อุ้ยเดี๋ยวหลุด ศูนย์ สอง สาม ห้านะคะอย่าลืมนะสามแทนค่าเลขแปดได้ด้วยนะคะก็ในเดือนนี้ขอให้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีนะคะและลัคนามังกรส่วนใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะในการทำคลิปง่ายๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ